มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตจัดงาน DPU Office ซึ่งเป็นงานที่ให้อาจารย์และนักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในเทคโนโลยีมากขึ้น เนื่องจากในปัจจุบันเทคโนโลยีก้าวไปไกลเลยทีเดียว งานนี้ทางมหาวิทยาลัยได้เชิญวิทยากรมาให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีในการเรียนการสอนแบบใหม่บนจอแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
นี่คือ เครื่องที่อยู่ในมือผมนะ เครื่องนี้นะ เห็นป่ะมี Office มี Skype Perfect 365 อยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะ มีหุ้นอยากดูหุ้นอยากดูหุ้นอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ข้อที่ดีคือมันเป็นแอปพลิเคชันให้นะครับ และก็ที่สำคัญนี่เลย คอมพิวเตอร์ดูนะไดซีมีไหม เออ มีไดซีมี Document นะครับ มีไฟล์ PowerPoint มี USB ทำได้ทุกอย่างแค่นี้ก็พอแล้วกับชีวิตอย่าคิดเยอะ เดี๋ยวเครียด วิธีการใช้งานก็คือว่า Office 365 เนี่ยเนื่องจากว่าเป็น Cloud Based นะครับ Cloud Based ในที่นี้คือเราจำเป็นต้องเข้าหน้าเว็บไซต์นะครับ ในเว็บไซต์เนี่ยไม่ได้มีอะไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตใส่เอาออกไปก่อน ให้ดูนิดหนึ่งว่าในหน้าเว็บไซต์หน้าตาเป็นอย่างไร หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือหน้าตาแรกของลิงก์เข้าสู่ Office 365 วันนี้นะครับความเป็นจริงของชีวิตเราเนี่ยผมไม่ต้องเอาคอมพิวเตอร์มาก็ได้ ผมก็บอกแบงค์ พี่ขอยืมคอมพิวเตอร์หน่อยสิ พี่ลืม แบงค์บอกพี่ครับ ผมมีแต่ผลไม้พี่จะใช้ได้ไหม ไม่เป็นไรต่อเน็ตได้ไหมล่ะ ถ้าต่อเน็ตได้ผมก็เข้าเว็บเนี้ย นะครับ portal.microsoftonline.com หรือ login.microsoftonline.com หลังจากนั้นเราก็จะมีขออนุญาตชี้นะครับ เราก็จะมีช่องใส่ user and password เพราะฉะนั้นคุณก็ใส่ไป blah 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 number 1 2 3 4 5 6 7 8 9 @mydpu.net เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ผมสอนวิชา อะไรนะ คอมพิวเตอร์ basic ผมบอกว่าผมอยากเชิญอาจารย์จาก MIT มาสอนที่นี่ รู้จักกันเป็นการส่วนตัวสมมุติ เมื่อก่อนผมต้องจ้างมาบินมาที่นี่ถูกปะตอนนี้ผมบอกให้ไม่ต้องอยู่นั่งอยู่ที่นั่นแหละ เดี๋ยว I invite you ไป ยกเคสง่ายๆ ขออนุญาตเอ่ยนามใน Microsoft เนี่ยครับผมกับพี่สุพจน์เนี่ย ปกติเนี่ยเวลาที่เรามีคลาส มีเคส มีการเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเซิร์ฟเวอร์หรือข้อมูลใดๆก็ตาม ฝรั่งเนี่ยบ้านเขาห่างจากบ้านเราถูกไหมครับ แล้วเขาก็จะส่ง meeting มานัดนะครับ ให้เราเข้าไปเรียนออนไลน์ ผมก็เคยถามบอกว่าเฮ้ย you ทำไม you ส่งให้บ้าน I กลางคืนตลอดเลยทำไมไม่ส่งบ้าน I กลางวันบ้าง เพราะบ้านเขากับบ้านเราต่างกันถูกไหมครับ มันตอบมาเจ็บปวดสาหัสมาก I จะนอน ผมก็นึกในใจเออแล้วไม่นอนหรือไงวะ ไม่เป็นไร ผมอัดวิดีโอได้ นี่คือข้อดีของ Microsoft Lync วันนี้อาจารย์ professor สอนอะไรก็ตามคุณสามารถอัดวิดีโอนะครับเป็นไฟล์วิดีโอ compress เรียบร้อย ส่งเมลได้ก็มาดูทีหลังได้ เพราะฉะนั้นวันนี้scenario ที่เราจะเจอกันก็คือ ผมจะเป็นทั้งอาจารย์ใจร้าย กับนิสิตนักศึกษามีทั้ง nerd กับ gifted มีแบบ geek ด้วยนะ แบบไฮโซเลย แล้วเราก็จะสร้าง site สำหรับอาจารย์ขึ้นมาไม่ว่าคุณจะเรียนวิชาอะไรก็แล้วแต่ ผมก็จะไปอินไว้นิสิตนักศึกษาเข้ามาอยู่ใน site นี้ โดยไปเอาวิดีโอที่เราสอน เอา PowerPoint ที่เรามีไปวางให้นักศึกษาส่งงาน ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ 2 เครื่องคอมพิวเตอร์สลับกันจะได้เห็นภาพว่าผมสามารถออนไลน์คุยกันได้ยังไงบ้าง อันนี้แบบทำง่ายๆให้ดูนะครับ เราก็จะได้เรียบร้อยนะครับ เราจะได้โลโก้มาแล้วเรียบร้อย สังเกตสีสันจะต่างกันถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วคุณสามารถเซฟเป็น picture ที่เป็น PNG Portable Network Graphic Image ได้นะครับหลังจากนั้นผมก็กดโอเคครับเรียบร้อย ผมก็ได้ site แล้วหนึ่ง site ง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ เราได้ site มาแล้วคราวนี้ดูนะครับ ข้อดีคืออ่ะ site เนี้ยพอผมทำเสร็จแล้ว ผมรู้ว่าผมจะต้องสอนวิชาอะไรบ้าง เช่นนะครับ ผมเข้าเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ เป็นเว็บไซต์วิดีโอชื่อดัง รู้จักไหมเว็บไซต์วิดีโอชื่อดัง หลายคนรู้จักคำว่าแชร์นะครับ ผมขออนุญาตเลือกคำว่าแชร์นะครับพอแชร์เสร็จแน่นอน อันนี้มันมีให้เลือกว่าจะแชร์ไปไหนถูกไหมอันนี้เคยใช้อยู่ถูกไหมแต่ตรงนี้ครับสิ่งที่สำคัญขออนุญาตซูมนิดนึงเราต้องใช้เป็น embed code นะครับ เอาไปฝังไว้บนหน้าเว็บไซต์ตัวเอง วิธีการก็คือพอเราเลือกแชร์เสร็จสมมติผมเป็นอาจารย์เหมือนเดิมนะผมเลือก embed code ผมจะได้โค้ดมาเป็นแบบนี้ถูกปะ ง่ายๆครับ ใช้ทฤษฎี CCP รู้จัก CCP ไหม Cut Copy and Paste Copy ครับ วิธีนี้ง่ายสุดของชีวิตอย่าคิดเยอะ วิธีการคือผมก็แค่มาเลือกแชร์นะครับ ในตำแหน่งนี้ขออนุญาตขึ้นมานิดนึงนะ ดูในตำแหน่งนี้นะครับในตำแหน่งนี้นะ เรามีแชร์อยู่ share your site ถ้าวันนี้ผมเป็นอาจารย์เรียบร้อย ผมสร้างวิชา GMDPU เรียบร้อย ผมก็เลือกนะครับแชร์นะครับ ในกรณีนี้ผมก็ต้องรู้ว่านิสิตนักศึกษาคนใดบ้างที่เรียนวิชา GM กับผมนึกภาพไหมครับ ผมก็ใส่รายชื่อนิสิตนักศึกษาไปเลย
หลังจากไปฟังเทคโนโลยีการเรียนการสอนแบบใหม่กันไปแล้ว เราไปถามความรู้สึกของเพื่อนๆกันค่ะ ว่ารู้สึกยังไงกับระบบแบบนี้กันบ้าง
ก็เวลาเราส่งงานทำงานส่งอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกมาเรียนได้หรือไม่ได้ก็สามารถส่งทาง
แชร์ให้กับทุกคนเป็น Public ก็ได้ก็คือให้เป็น Public site แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมสอนวิชา GMDP ผมก็คลิกเข้าไปครับปั๊บเรียบร้อย
ถ้ามีอินเทอร์เน็ตก็สามารถส่งได้เลยคือไม่จำเป็นต้องบากบั่นนั่งรถทรมานมาเพื่อแบบถ้าเรามาไม่ได้จริงๆเราก็
ดูนะ พอผมคลิกเข้าไปเสร็จแล้วเรียบร้อยสิ่งที่เราเจอคือ หน้าตาเหมือนเดิมครับ
สามารถทางส่งผ่านอินเทอร์เน็ตได้อาจารย์ก็สามารถเปิดดูได้เลยอะค่ะ
มีคำว่าส่งงานอาจารย์ไหม ไฟล์เมื่อกี้ที่ผมทำเพิ่งเห็นสิ่งที่นิสิตนักศึกษาส่งมาวันนี้ได้เลย
เออแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นรูปแบบใหม่ด้วยอะค่ะคือจาก
และข้อดีคือเราสามารถเลือกดูได้ว่าเราจะดูเพจไหน
คือแบบ ไอ้รูปไอคอนข้างบนน่ะจะเป็นรูปไอคอนเลยให้เราใช้งานง่ายค่ะเลือกใช้งานได้ง่ายขึ้นน่ะค่ะไม่ต้องไปสับสนกับตัวเก่าอะค่ะ
ที่เจ๋งไปกว่านั้นขออนุญาตซูมนิดหนึ่งนะครับ นิสิตเนี่ย
สำหรับ DPU Office เป็นการนำเอาเทคโนโลยีและแอปพลิเคชันใหม่ๆ มาทำเป็นระบบการเรียนการสอนภายในมหาวิทยาลัย เพื่อให้ง่ายต่ออาจารย์และนักศึกษาในการเรียนการสอน รวมไปถึงการส่งข้อมูลต่างๆ ได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ